ชายคนนั้นเพิ่งทำสัญญากับราชันตัวหนึ่งและวิญญาณหยกน้ำแข็งที่ทลายได้แต่กลับแลกเปลี่ยนกับวงแหวนที่สาวงามประจำโรงเรียนไม่สามารถทำสัญญาได้เพื่อทำการแลกเปลี่ยนเมื่อเห็นดังนั้นเพื่อนร่วมชั้นทุกคนหัวเราะเยาะว่าฉันสมองมีปัญหาต้องรู้ไว้ว่าวิญญาณหยกน้ำแข็งที่ทลายได้นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในสายน้ำแข็งของหยกวิญญาณไม่เพียงแต่มีความสามารถจำกัดการฟื้นฟูของศัตรูแต่ยังสามารถแช่แข็งได้ควบคุมวิญญาณหยกทั้งหมดที่อ่อนแอว่าตัวมันเองและยังมีทักษะการต่อสู้ที่ทรงพลังอย่างน้ำแข็งแท่งในขณะที่วงแหวนหกวงที่สาวงามประจำโรงเรียนนำกลับมาจากมิติอาบน้ำแม้ว่าจะไม่สามารถควบคุมได้แต่ฉันก็ยังตัดสินใจโดยไม่ลังเลที่จะแลกเปลี่ยนกับสาวงามประจำโรงเรียนเพียงเพราะฉันตื่นรู้พรสวรรค์หยกวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดพรสวรรค์มิติเดียวทุกครั้งที่เลื่อนระดับจะสามารถสุ่มได้หนึ่งคำเสริมและคำเสริมแรกที่ฉันได้รับดวงตาสอดแนมค้นหาพบว่าวงแหวนมีพลังแห่งการเวียนว่ายหกระดับซ่อนอยู่และเฉพาะผู้ที่ตายแล้วฟื้นคืนชีพเท่านั้นที่สามารถผูกมัดได้ณตอนนี้ฉันรีบกลับบ้านอย่างรวดเร็วเพื่อบอกข่าวการแลกเปลี่ยนหยกวิญญาณระหว่างฉันกับสาวงามให้พ่อฟังซูหลิงหยุดชั่วครู่แล้วพูดต่อว่าคิดให้ดีแล้วหรือยังแน่ใจว่าจะทำสัญญาชีวิตกับวงแหวนหกวงนั้นฉันพยักหน้าเงื่อนไขการทำสัญญากับวงแหวนนั้นพิเศษนิดหน่อยแต่ฉันบังเอิญตรงตามเงื่อนไขพอดีหลังจากทำสัญญาแค่ใส่พลังงานเพียงพอให้วงแหวนมันก็จะฟักออกมาเป็นหยกมือหลังจากอธิบายข้อกังวลของพ่อแล้วซูหลิงก็ไม่พูดอะไรเพิ่มทันทีนั้นเขาอัญเชิญจิ้งจอกหางหกแห่งแสงออกมานี่คือสิ่งมีชีวิตที่สง่างามอย่างหาที่เปรียบไม่ได้มีหางหกหางรอบตัวเปล่งแสงสีม่วงอ่อนๆในเมื่อลูกมีแนวคิดของตัวเองก็ไปเถอะรีบไปทำสัญญาให้เสร็จจากนั้นทั้งสองคนขึ้นขี่จิ้งจอกหางหกแห่งแสงด้วยความเร็วสูงสุดมุ่งหน้าไปยังเกาะร้างแห่งหนึ่งนอกชายฝั่งบนทางฉันหลับตาลงแน่นและเข้าสู่มิติหยกวิญญาณของตัวเองเพื่อเปลี่ยนคำเสริมสองคำที่ยังไม่ได้ใช้ให้กลายเป็นกลุ่มพลังงานแสงหลังจากใส่พลังแห่งธาตุห้าธาตุลงในคำเสริมมันจะสามารถเข้าใจพลังแห่งธาตุห้าธาตุได้พลังแห่งธาตุพื้นฐานคำเสริมที่สองหลังจากใส่พลังสายฟ้าฟาดมันจะสามารถเข้าใจความสามารถของสายฟ้าและฟ้าผ่าได้และเหตุผลที่ฉันได้พลังแห่งธาตุห้าธาตุและสายฟ้าฟาดรวมถึงดวงตาสอดแนมทั้งสามคำเสริมนี้ก็เพราะตอนที่ฉันตื่นรู้พรสวรรค์หยกวิญญาณระดับของฉันได้ถึงระดับทองแดงดำขั้นสามด้วยผลของพรสวรรค์จึงได้รับคำเสริมสามคำไม่นานทั้งสองคนก็มาถึงบนเกาะร้างแห่งหนึ่งในเขตทะเลตะวันออกเริ่มเลยแม้จะเกิดความวุ่นวายอะไรขึ้นที่นี่ก็ไม่ทำลายสำนวนโบราณอะไรฉันพยักหน้าเดินไปยังที่โล่งไม่ไกลจากนั้นฉันกรีดมือขวาของตัวเองหยดเลือดหนึ่งหยดตกลงบนวงแหวนนี่คือพิธีสัญญาชีวิตของฉันวินาทีถัดมาแสงสว่างปรากฏขึ้นพร้อมข้อสงสัยแห่งการเวียนว่ายผูกมัดระดับปัจจุบันสามารถฟักหยกวิญญาณได้จำนวนหลังจากผูกมัดเสร็จสิ้นแสงสีทองวาบขึ้นในดวงตาของฉันทันทีนั้นฉันใส่พลังแห่งธาตุห้าธาตุและพลังคำเสริมสายฟ้าฟาดเข้าไปในหนึ่งในกวงแหวนชั่วพริบตาวงแหวนสว่างไสวแสงห้าสีพุ่งทะยานสู่ท้องฟ้าพลังจิตวิญญาณระหว่างสวรรค์และโลกดูเหมือนจะถูกเรียกออกมาพุ่งเข้าหาวงแหวนอย่างบ้าคลั่งพร้อมกับเสียงหัวเราะอันน่าสะพรึงกลัวเด็กดีพลังงานตามตำนานนั้นจริงๆแล้วน่ากลัวขนาดนั้นเลยหรือถ้ายังไม่เพียงพอ วงแหวนนี้เกรงว่าไม่มีใครปลุกมันได้จริงๆความวุ่นวายที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ซูหลิงที่อยู่ไม่ไกลย่อมมองเห็นชัดเจนหัวใจตื่นเต้นยิ่งนักเขารีบให้จิ้งจอกหางหกแห่งแสงปกปิดสถานการณ์รอบข้างเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็นอย่างไรก็ตามณขณะนั้นในมิติหยกวิญญาณของฉันปรากฏรูปปั้นวงแหวนขนาดมหึมาหกวงหนึ่งในนั้นภายใต้แรงผลักดันของพลังคำเสริมเปล่งแสงแห่งความโชคดีอันไร้ขอบเขตและในส่วนลึกของแสงโชคดีนั้นคือกิเลนจิ้งจกที่สง่างามและน่าเกรงขามมันยืนอยู่บนเมฆเจ็ดสีรอบตัวปลดปล่อยออร่าน่าสะพรึงกลัวที่ทำให้ผู้คนเคารพเมื่อมันลืมตาคลื่นเสียงดังก้องราวกับฟ้าผ่าแม้แต่โลกภายนอกยังเกิดเสียงผิดปกติเพราะกิเลนทำลายกำแพงของจิ้งจอกหางหกแห่งแสงโดยตรงในขณะนั้นข้างกายฉันปรากฏลูกกิเลนที่เหยียบเมฆโชคดีน่ารักท่ามกลางความสง่างามและออร่าแห่งความน่าเกรงขามจากนั้นฉันออกจากมิติหยกวิญญาณร่างกายสั่นเล็กน้อยทั่วร่างดังขึ้นเสียงป๊อกแปกนั่นคือเสียงของกล้ามเนื้อที่ยืดหยุ่นและเลือดที่ไหลเวียนดีขึ้นระดับถึงขั้นทองแดงดำห้าขั้นและลูกกิเลนตัวน้อยของฉันดวงตาทั้งสองส่องแสงแห่งความตื่นเต้นเชิดศีรษะขึ้นส่งเสียงคำรามที่น่ารักแต่ไม่เสียความสง่าฉันมองอย่างลืมตัวมองกิเลนตรงหน้าแล้วรู้สึกในใจยิ่งรู้สึกตื่นเต้นในฐานะผู้ข้ามมิติหยกวิญญาณแห่งชีวิตจะเอาวิญญาณนักรบอะไรต้องเป็นมังกรฟีนิกซ์หรือกิเลนอะไรแบบนี้สิไร้เทียมทานตลอดทางถึงจะเหมาะกับตัวตนของฉันจากนั้นฉันใช้ดวงตาสอดแนมทันทีเพื่อตรวจสอบข้อมูลของลูกกิเลนหยกวิญญาณกิเลนเมฆโชคดีรูปแบบไร้มลทินพรสวรรค์สัตว์แห่งโชคดีพลังธาตุห้าธาตุและสายฟ้าฟาดคุณภาพระดับตำนานคุณสมบัติศักดิ์ระดับทองแดงขั้นหนึ่งทักษะเมฆโชคดีลอยฟ้าป้องกันห้าธาตุนักรบกิเลนเมื่อเห็นข้อมูลของกิเลนรอยยิ้มบนใบหน้าฉันยิ่งกว้างกว่ากิเลนเมฆโชคดีที่เพิ่งเกิดได้สิบนาทีมีระดับทองแดงขั้นหนึ่งที่เหลือเชื่อกว่านั้นคือพรสวรรค์ของมันพรสวรรค์ที่ทรงพลังเช่นนี้ฉันแทบไม่รู้จะใช้คำไหนอธิบายพรสวรรค์สัตว์แห่งโชคดีสัตว์ร้อยชนิดเคารพกิเลนเมื่อสัตว์อสูรที่ผู้ควบคุมอสูรยอมรับแสดงความเคารพต่อกิเลนกิเลนจะตอบกลับและช่วยให้ฟื้นคืนสู่สภาพสูงสุดทำให้ชีวิตกลับสู่จุดสูงสุดพรสวรรค์ที่สองพลังธาตุห้าธาตุสามารถเข้าใจได้ด้วยตัวเองทักษะพื้นฐานทั้งหมดในธาตุทองไม้น้ำไฟดินทุกทักษะทั่วไปพรสวรรค์ที่สามสายฟ้าฟาดสามารถเข้าใจได้ด้วยตัวเองทักษะพื้นฐานทั้งหมดของธาตุสายฟ้าห้าพรสวรรค์นี้ช่างน่าทึ่งธาตุห้าธาตุและธาตุสายฟ้าจำนวนทักษะทั่วไปต้องมีเป็นร้อยอาจกล่าวได้ว่าการต่อสู้ของลูกกิเลนไม่มีข้อจำกัดแม้แต่การยกก้นยังปล่อยทักษะได้นับประสาอะไรลูกกิเลนเป็นหยกวิญญาณคุณภาพระดับตำนานจากบันทึกประวัติศาสตร์ของผู้ควบคุมหยกวิญญาณในปัจจุบันหยกวิญญาณคุณภาพระดับตำนานมีเพียงฉินหวงฮั่นหวงและถังหวงเท่านั้นที่เคยครอบครองและในสังคมหยกวิญญาณปัจจุบันมีเพียงห้าประเทศใหญ่ที่มีหนึ่งตัวหยกวิญญาณระดับตำนานถูกยกย่องว่าเป็นสัตว์เทพปกป้องชาติและตอนนี้ฉันก็ก้าวขึ้นสู่แถวหน้าของผู้ครอบครองหยกวิญญาณระดับตำนานนอกจากนี้ตอนที่ฉันผูกมัดวงแหวนหกวิถีสำเร็จฉันได้รับข้อมูลหนึ่งวงแหวนหกวิถีนี้แท้จริงแล้วสอดคล้องกับการเวียนว่ายหกวิถีและกิเลนเมฆโชคดีนี้คือหยกมือที่แปลงมาจากวิถีสวรรค์ในหกวิถีนั่นหมายความว่าหยกมืออย่างกิเลนเมฆโชคดีฉันจะมีได้อีกห้าตัวในอนาคตและด้วยการตอบสนองจากกิเลนเมฆโชคดีร่างกายของฉันได้ผ่านการชำระล้างและตัดไขกระดูกระดับถึงทองแดงดำขั้นห้า ได้รับคำเสริมใหม่สองคำอีกครั้งคำเสริมที่หนึ่งวันหนึ่งเดือนหนึ่งหยกวิญญาณเติบโตเร็วขึ้นทุกวันทุกเดือนมีการเปลี่ยนแปลงใหม่คำเสริมที่สองเขตอมตะเข้มข้นหยกวิญญาณที่ผูกมัดไม่ตายตัวฉันก็จะไม่ตายคำเสริมแรกสามารถมอบให้ลูกกิเลนได้เต็มที่เพื่อเร่งความเร็วในการเติบโตส่วนคำเสริมที่สองเขตอมตะเข้มข้นทำให้ฉันนึกถึงผู้ควบคุมหยกวิญญาณในตำนานจากเครื่องบิดพรสวรรค์ของเขาความจริงใจสุดยอดมีความสามารถที่คล้ายคลึงกับคำเสริมนี้อย่างน่าทึ่งเป็นหนึ่งในพรสวรรค์ที่ทุกคนอยากได้มากที่สุดเพราะในสนามรบถ้ามีเพียงหยกวิญญาณที่ยังมีชีวิตหยกวิญญาณของคุณถึงจะสามารถโจมตีได้และตอนนี้ฉันแค่ต้องมอบคำเสริมให้ตัวเองหนึ่งคำก็สามารถได้รับความสามารถที่คนนับไม่ถ้วนปรารถนาอย่างไรก็ตามในสวนเงียบสงบแห่งหนึ่งในกรุงยันจิงปู่ของฉันซูฉีเฉิงกำลังชิมชาเข้มอย่างสบายใจจ้องมองการออกอากาศข่าวโดยไม่ละสายตาทันใดนั้นหน้าจอโทรศัพท์พิเศษบนโต๊ะสว่างขึ้นตามด้วยเสียงติ๊งต่องดังชัดเจนข้อความหนึ่งถูกส่งมาถึงอย่างเงียบๆซูฉีเฉิงเริ่มแรกไม่ได้สนใจเพียงแค่มองผ่านๆอย่างไม่ใส่ใจแต่ในเสี้ยววินาทีถัดไปเขาราวกับถูกกระแสไฟฟ้าช็อตลุกพรวดจากเก้าอี้และข้อความนั้นคือข่าวที่สุหลิงบอกเขาว่าฉันได้ทำสัญญากับกิเลนตัวหนึ่งและแจ้งให้เขาทราบครู่ต่อมาซูชีเฉิงค่อยๆตื่นจากความคิดมือทั้งสองสั่นเทาโดยไม่สามารถควบคุมได้รอยย่นบนใบหน้าเกาะตัวจากความตื่นเต้นกลับเบ่งบานออกมาด้วยรอยยิ้มที่สดใสอย่างยิ่งและในขณะนั้นเองประตูห้องถูกเคาะเบาๆจากนั้นชายชราที่ร่างกายแข็งแรงและมีออร่าแห่งความน่าเกรงขามเดินเข้ามาเขาคือเพื่อนเก่าของเขาลงหยวนจื้อลงหยวนจื้อเหมือนกับเขาในฐานะหนึ่งในสิบตำนานของจีนปัจจุบันยังเป็นผู้บัญชาการประจำเขตสงครามกลางผู้บัญชาการที่ประจำอยู่ในเขตสงครามกลางลงหยวนจื้อเดินเข้ามาในห้องเห็นซูชินซางที่ตื่นเต้นในทันทีเกือบจะเสียสติอดไม่ได้ที่จะงงงวยเพิ่งจะเอ่ยปากถามซูชินซางยิ้มออกมาด้วยรอยยิ้มที่สดใสพูดว่าอานี่ไม่ใช่หลงใหญ่เหรอทำไมนายรู้ว่าหลานชายสุดที่รักของฉันทำสัญญากับกิเลนกิเลนตัวจริงเลยนะขณะพูดเขายังตบไหล่ลงหยวนจื้อไปด้วยความภาคภูมิใจนั้นแทบจะเขียนไว้บนหน้าลงหยวนจื้อตอนแรกรู้สึกประหลาดใจกับความกระตือรือร้นที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันของซูชินซางทำให้งงงันเล็กน้อยเมื่อเขาฟังเข้าใจในสิ่งที่ซูชินซางพูดดวงตาเบิกกว้างทันทีสีหน้าบนใบหน้าค้างทันทีนี่มันเป็นไปได้ยังไงซูชินฉางมองไปที่หลงหยวนจื่อที่มีท่าทางตะลึงงันความภาคภูมิใจในใจยิ่งเพิ่มขึ้นฉันบอกนายนะเด็กคนนี้ซูหมูเฉินตั้งแต่เด็กมีพรสวรรค์ครบถ้วนไม่เพียงตื่นรู้พรสวรรค์หยกวิญญาณด้วยตัวเองสามวันถึงทองแดงดำขั้นห้าแล้วยังทำสัญญากับกิเลนนั่นคือกิเลนนะเพิ่งทำสัญญาก็ทำให้หลานชายสุดที่รักของฉันชำระล้างไขกระดูกได้ไม่รู้ว่าทรัพย์สมบัติของชรานี่จะเลี้ยงมันได้หรือเปล่าลงหยวนจื้อค่อยๆสงบลงได้เมื่อได้ยินคำพูดจากเพื่อนเก่าอีกครั้งอดไม่ได้ที่จะกรอกตาแต่ในใจของเขากลับเป็นเพราะคำพูดของซูชินฉางกระตุ้นให้เกิดคลื่นลูกใหญ่กิเลนไม่ต้องพูดถึงสามวันเลื่อนขั้นถึงทองแดงดำขั้นห้า ถึงแม้จะได้รับการอาบยาตั้งแต่เด็กถึงแม้จะมีกิเลนช่วยหนุนพรสวรรค์แบบนี้ก็น่าสะพรึงกลัวยิ่งตอนที่ตัวเองตื่นรู้พรสวรรค์หยกวิญญาณใช้เวลาเจ็ดวันถึงจะถึงทองแดงดำขั้นห้าจากนั้นทั้งสองเริ่มพูดคุยกันในขณะเดียวกันฉันและพ่อก็กลับมาที่บ้านในมู่เฉิงต่อไปลูกมีแผนอะไรการทดสอบในอีกสองวันจะใช้ลูกกิเลนยังไงก็ต้องไปเยือนหยานจริงสักครั้งเพื่อทำสัญญากับลูกของหยกวิญญาณวัวเทพจักรพรรดิหันของปู่แล้วใช้มันในการทดสอบหลักเพิ่งนั่งลงบนโซฟาซูหลิงก็พูดถึงเรื่องจริงจังใช้ลูกกิเลนก็พอฉันตอบทันทีซูหลิงถามคำถามนี้ก็สมเหตุสมผลเพราะลูกกิเลนเพิ่งเกิดยังไม่คุ้นชินกับโลกนี้ต้องรอสักระยะให้มันพ้นช่วงทารกถึงจะฝึกได้ระยะเวลานี้ยาวบ้างสั้นบ้างหยกวิญญาณบางตัวใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีบางตัวต้องใช้เวลานานแม้ว่าซูหลิงจะไม่รู้ว่าช่วงทารกของกิเลนยาวนานแค่ไหนแต่ตามบันทึกประวัติศาสตร์ลูกมังกรที่เกิดจากหยกวิญญาณมังกรดำของจักรพรรดิใช้เวลาเจ็ดวันหรือนานถึงครึ่งปีในมุมมองของซูหลิงกิเลนและมังกรต่างเป็นหยกวิญญาณในตำนานสถานการณ์น่าจะคล้ายกันคงไม่ต่างกันมากและการฝึกเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะหยกวิญญาณที่ไม่ผ่านการฝึกและประสานการควบคุมจะยุ่งยากอย่างไรก็ตามซูหลิงไม่รู้ว่าลูกกิเลนตอนนี้มีคำเสริมวันหนึ่งเดือนหนึ่งคำเสริมนี้ทำให้ลูกกิเลนเปลี่ยนแปลงอย่างมากเมื่อกี้ตอนที่ฉันใช้กระดาษทิชชู่เช็ดทุกครั้งรู้สึกได้ชัดเจนถึงความแข็งของเกล็ดลูกกิเลนที่แตกต่างกันตามการคาดเดาของฉันประมาณพรุ่งนี้ลูกกิเลนจะพ้นช่วงทารกได้จากนั้นฉันชี้ไปที่ลูกกิเลนข้างๆแล้วพูดว่าพอมีความเป็นไปได้ไหมว่าช่วงทารกของกิเลนไม่เหมือนกับหยกวิญญาณอื่นๆเมื่อได้ยินซูหลิงยิ้มแล้วพูดว่าฉันคงคิดมากไปสัตว์เทพแบบนี้ไม่ควรตัดสินด้วยเหตุผลธรรมดาถึงจะอยู่ในช่วงทารกการฝึกพื้นฐานง่ายๆก็น่าจะไม่เป็นปัญหาครั้งก่อนที่เจ้าของสโมสรฝึกซ้อมสายฟ้าคำรามส่งบัตรสมาชิกมาให้ฉันเหมือนจะอยู่ที่วิลล่าตงซานไม่ใช้ก็เสียเปล่าพรุ่งนี้ฉันจะให้คนส่งมาให้ลูกวันต่อมาด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ของคำเสริมวันหนึ่งเดือนหนึ่งลูกกิเลนก็พ้นจากช่วงทารกอย่างเป็นทางการเข้าสู่ช่วงวัยเด็กในลานบ้านลูกกิเลนกำลังกินของว่างที่ฉันเตรียมให้ทีละคำเกล็ดบนร่างกายยิ่งเงางามราวกับมีพลังวิญญาณไหลเวียนช้าบนผิวและขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นไม่น้อยจากนั้นฉันเดินไปที่ห้องอาหารกินข้าวไปตรวจสอบข้อมูลคำเสริมที่ปลดล็อกใหม่ไปเพราะตั้งแต่ฉันได้ลูกกิเลนจนถึงตอนนี้นอกจากนอนมันกินของว่างเกือบตลอดเวลาทำให้ใช้เวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งวันระดับของมันเลื่อนจากทองแดงขั้นหนึ่งเป็นทองแดงขั้นสองและผลักดันให้ฉันถึงระดับทองแดงดำขั้นหกจึงทำให้ฉันได้คำเสริมใหม่หนึ่งคำหัวใจเจ็ดประสาทอันวิจิตรหนึ่งใจเจ็ดการใช้งานว้าวของดีเมื่อเห็นคำเสริมนี้ดวงตาฉันสว่างว่าแม้คำอธิบายจะมีแค่สี่คำแต่สี่คำนี้โคตรเจ๋งตามคำสอนของปู่ฉันหยกวิญญาณสามารถปล่อยทักษะผสมได้เพราะหนึ่งใจสองการใช้งานมือซ้ายวาดวงกลมเท้าขวาเตะตอนนี้หัวใจเจ็ดประสาทอันวิจิตรนี้คือหนึ่งใจเจ็ดการใช้งานถ้ามอบคำเสริมนี้ให้ลูกกิเลนเท่ากับว่าลูกกิเลนสามารถปล่อยการโจมตีจากเจ็ดท่าที่ต่างกันพร้อมกันฉันมอบหัวใจเจ็ดประสาทอันวิจิตรให้ลูกกิเลนทันที วินาทีถัดมาลูกกิเลนเงยหน้าคำรามเห็นได้ชัดว่าลูกกิเลนภายใต้การทำงานของหัวใจเจ็ดประสาทสร้างแขนที่ทำจากธาตุไม้ได้เจ็ดแขนแขนเหล่านี้ยืดหยุ่นอย่างยิ่งขยับแยกกันเมื่อเห็นดังนั้นฉันตื่นเต้นสุดขีดรีบพาลูกกิเลนมุ่งหน้าไปยังสโมสรฝึกซ้อมสายฟ้าคำรามอยากทดสอบความแข็งแกร่งของมันทันทีครู่ต่อมาฉันมาถึงจุดลงทะเบียนของคลับเจ้าหน้าที่ในชุดยูนิฟอร์มเดินเข้ามาต้อนรับทันทียินดีต้อนรับสู่สโมสรฝึกฝนสายฟ้าคำรามมีอะไรที่ฉันช่วยคุณได้บ้างไหมรบกวนช่วยเปิดสนามฝึกส่วนตัวให้ฉันหน่อยฉันพูดไปพร้อมยื่นบัตรสมาชิกในมือให้และเมื่อเจ้าหน้าที่เห็นบัตรสมาชิกเขาตกใจอย่างเห็นได้ชัดแต่เขาได้รับการฝึกฝนอย่างมืออาชีพรีบเผยรอยยิ้มที่จริงใจยิ่งขึ้นยื่นบัตรสมาชิกคืนด้วยสองมือและพาพวกเขาไปยังลิฟต์พิเศษคุณเป็นสมาชิกระดับสูงสุดของคลับเราสามารถใช้ลิฟต์นี้ไปยังชั้นบนสุดของคลับได้บัตรสมาชิกของคุณคือกุญแจห้องเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดวันหากมีอะไรต้องการสามารถติดต่อผ่านเครื่องโทรศัพท์ในห้องได้ทุกอย่างฟรีโอเคขอบคุณซูมู่เฉินตอบอย่างสุภาพก้าวเข้าไปในลิฟต์เพราะเมื่อวานเป็นวันตื่นรู้หลายคนตื่นรู้พรสวรรค์ล่วงหน้าเซ็นสัญญาพรสวรรค์แห่งชีวิตแม้แต่ชั้นบนสุดของคลับก็ยังมีคนสิบกว่าคนเหมือนกันพี่เฉินและซูมู่เฉินเพิ่งมาถึงชั้นบนสุดก็เห็นเงาคนคุ้นหน้าหลายคนทักทายเขานี่คือชายร่างสูงใหญ่ที่แข็งแกร่งเหมือนหมีตัวผู้รอบตัวเขายังมีวัยรุ่นชายหญิงอีกหลายคนพรสวรรค์ล่วงหน้าที่แปลกประหลาดหลากหลายยืนอยู่ข้างเจ้าของของตัวเองอาฮงช่างบังเอิญจังเธอเพิ่งมาถึงเหมือนกันเหรอซูมู่เฉินยิ้มแล้วทักทายอินฮงเพื่อนร่วมชั้นของซูมู่เฉินครอบครัวมีท่าเรือหลายแห่งในเซี่ยงไฮ้เป็นหนึ่งในคนไม่กี่คนในชั้นที่รู้เรื่องครอบครัวของเขาความแข็งแกร่งบางส่วนของเขาความสัมพันธ์ของทั้งสองในวันปกติก็ไม่เลวหลายครั้งที่ซูมู่เฉินเจอปัญหาอะไรเขาก็ช่วยซูมู่เฉินแก้ไขอย่างมีไหวพริบซูมู่เฉินก็ยินดีที่มีเพื่อนแบบนี้อยู่เคียงข้างเพิ่งเซ็นสัญญากับเจ้าเฉิงกุยมาฝึกกับเพื่อนด้วยกันอินฮงชี้ไปข้างๆวิญญาณเสียงที่มีเกราะเต่าคล้ายคลื่นทะเลกล่าวพรสวรรค์ช่วงวัยเด็กของเจ้าเฉิงกุยคลื่นซัดสาดเสียงกระแทกคุณสมบัติเพชร อาณาจักรเสียงน้ำทักษะสามระดับของเหล็กดำที่เรียกว่าเสียงน้ำเสียงความรู้สึกในการตรวจจับคลื่นเสียงคลื่นเสียงน้ำขึ้นน้ำลงทักษะทางพันธุกรรมเส้นทางการวิวัฒนาการหนึ่งเสียงคลื่นสงครามเสียงรวบรวมเมฆขาวเจ้าคลื่นแพลทินัมเส้นทางการวิวัฒนาการสองเสียงคลื่นเสียงเปลี่ยนรวบรวมเมฆขาวป่าแห่งโชคแพลทินัมเลวยูเสนาธิบายวิธีควบคุมซูมู่เฉินมองไปที่ช่างทำนาฬิกาความสามารถของดวงตาสำรวจเริ่มทำงานมองเจ้าเต่าน้อยตัวนี้จนทะลุปรุโปร่งโอเคอาฮงพวกเธอไปยุ่งก่อนฉันจะไปที่ห้องฝึกซ้อมตรงนั้นถ้ามีอะไรให้บอกได้เลยวันข้างหน้ายังอีกยาวไกลซูมู่เฉินไม่ได้พูดคุยมากนักทักทายแล้วเดินจากไปพี่ฮงคนนี้คือใครหลังจากซูมู่เฉินจากไปเด็กสาวน่ารักคนหนึ่งข้างอินฮงถามคนอื่นๆก็หันสายตามามองในสายตาเต็มไปด้วยความสงสัยต้องรู้ว่าครอบครัวของอินฮงไม่ธรรมดาพวกเขายังไม่เคยเห็นอินฮงเคารพคนรุ่นเดียวกันขนาดนี้ซูมู่เฉินก็เหมือนเราเป็นนักเรียนม.ปลายปีสามแต่เขาเป็นอัจฉริยะที่ตื่นรู้พรสวรรค์ล่วงหน้าด้วยตัวเองเมื่อวานไม่ได้เข้าร่วมพิธีตื่นรู้รวมมองซูมู่เฉินที่เดินจากไปในสายตาของอินฮงก็มีความประหลาดใจไม่แปลกใจที่พี่เฉินจะขายป่าน้ำแข็งแตกที่แท้ก็มีอสูรกายศักดิ์สิทธิ์อสูรกายศักดิ์สิทธิ์คุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่หายากพรสวรรค์ล่วงหน้าโดยเฉลี่ยสูงถึงระดับราชาว่ากันว่าเขาเป็นร่างอวตารของกิเลนสัตว์เทพเป็นหนึ่งใน พรสวรรค์ที่นักฝึกพรสวรรค์นับไม่ถ้วนของจีนใฝ่ฝันแต่เมื่อนึกถึงภูมิหลังครอบครัวของซูมู่เฉินเขาก็ไม่รู้สึกแปลกใจที่แท้เขาคือซูมู่เฉินว่ากันว่าเขาขายป่าคริสตัลน้ำแข็งให้กับลินซูเซียนเด็กหนุ่มแว่นคนหนึ่งข้างๆนึกถึงข่าวเมื่อสองวันก่อนได้ยินแบบนี้ไม่ว่าเป็นเพื่อนของยินหงก็ดีเหมือนกันหรือนักฝึกพรสวรรค์คนอื่นที่มาต่างก็สูดหายใจเข้าลึกๆน้ำแข็งที่แตกหักก็ยอมขายครอบครัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆอสูรกายศักดิ์สิทธิ์ตัวนั้นคงมีจริงไม่ใช่สัตว์หยกที่ตื่นรู้ทั่วไปทุกคนเริ่มจินตนาการไปต่างๆนานาพอแล้วอย่าซุบซิบหลังคนอื่นอย่าลืมจุดประสงค์ที่เรามาคลับ บางคนยังอยากพูดอะไรต่อแต่ถูกอินโฮงขัดจังหวะแม้เขาจะรู้ว่าอุปนิสัยของซูมู่เฉินไม่ได้สุดโต่งขนาดนั้นแต่การซุบซิบหลังคนอื่นมากเกินไปสุดท้ายก็ไม่สุภาพอยู่ดีโดยเฉพาะเมื่ออีกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรืออนาคตล้วนสูงกว่าพวกเขาหลายขั้นทำเรื่องของตัวเองให้ดีก่อนฝึกพรสวรรค์ให้ดีพยายามเพื่ออนาคตของตัวเองนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้อีกอย่างราคาห้องชุดชั้นบนก็แพงเราไปฝึกกันใช้เวลาให้คุ้มพยายามให้ในสามวันนี้ให้การจองของตัวเองขึ้นเป็นเหล็กดำแปดขวดถึงตอนนั้นอาจได้เข้ามหาลัยแบบพิเศษห้ามหาวิทยาลัยชั้นนำขั้นแปดฉันไม่หวังได้แค่ให้ถึงเกณฑ์เหล็กดำหกขวดก็พอแล้วเห็นสีหน้าอินโฮงจริงจังทุกคนรีบกลืนคำพูดที่อยากพูดคุยเรื่องอื่นไปพลางเข้าไปในห้องฝึกอีกด้านหนึ่งซูมู่เฉินมาถึงห้องพิเศษชั้นบนสุดของคลับแล้วนี่คือคลับเสียงคำรามที่จัดทำขึ้นสำหรับบางส่วนโดยเฉพาะสำหรับบางคนห้องทั้งหมดกว้าง ห้าถึงหกร้อย ตารางเมตรก้าวเข้ามาให้ความรู้สึกโล่งกว้างสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันจากโซนพักผ่อนที่สะดวกสบายถึงโซนเสบียงที่มีสมบัติวิญญาณหายากและโซนจำลองการต่อสู้สำหรับฝึกพรสวรรค์ทุกจุดเล็กๆน้อยๆแสดงถึงความใส่ใจและความหรูหราของคลับซูมู่เฉินยืนอยู่ในห้องมีแผนในใจแล้วพูดกับตัวเองเบาๆทักษะนี้ของหมอกสวรรค์เน้นไปที่การสนับสนุนไม่มีพลังโจมตีเลยการป้องกันร่างกายจากห้าธาตุเป็นทักษะป้องกันแบบลดความเสียหายลองดูหน่อยทักษะของทหารกิเลนนี้มีพลังอย่างไรบ้างนะพูดแล้วเขาเดินไปหน้าจานโลหะขนาดใหญ่วางกิเลนน้อยลงบนพื้นจานโลหะนี้เหมือนเครื่องทดสอบด้วยวิธีพิเศษเชื่อมต่อกับจอใหญ่ในห้องทุกครั้งที่พรสวรรค์โจมตีตีลงบนจานโลหะนี้จอใหญ่จะแสดงทองแดงเงินทองแดงเงินทองคำเป็นเกณฑ์ชัดเจนแสดงพลังของการโจมตีนี้แบบเรียลไทม์ไปเลยใช้พลังของทหารกิเลนบนแผ่นโลหะนั้นซูมู่เฉินถอยหลังสายตามุ่งมั่นและเต็มไปด้วยความคาดหวังสั่งกิเลนน้อยข้างหน้าเดิมทีกิเลนน้อยยังเอียงหัวมองจานโลหะสายตาเต็มไปด้วยความสงสัยเมื่อคำพูดของซูมู่เฉินดังขึ้นเขาสูดหายใจลึกร่างกายสว่างไสวทันทีแสงเจ็ดสีพุ่งออกจากร่างกายทุกส่วนรวมตัวกันอย่างรวดเร็วจากนั้นกิเลนน้อยยกขาหน้าส่งเสียงคำรามดังก้องพร้อมกับเสียงคำรามเงากิเลนที่เหมือนจริงปรากฏกลางอากาศเงากิเลนนั้นค่อยๆก้มหัวแล้วพุ่งลงมาที่จานโลหะอย่างแรงระหว่างร่วงลงร่างของมันชัดเจนขึ้นพลังอำนาจยิ่งใหญ่ขึ้นพร้อมพลังที่ไม่อาจต้านทานกระแทกลงจานโลหะอย่างหนักเสียงดังสนั่นแรงกระแทกสร้างลมกระโชกเสื้อผ้าของซูมู่เฉินปลิวสะบัดจานโลหะรับการโจมตีนี้พื้นผิวสว่างวาบคล้ายจะบิดเบี้ยวซูมู่เฉินรีบมองจอใหญ่ทองคำขั้นห้าทองคำขั้นห้า ข้อมูลบนจอสั่นไหวอย่างบ้าคลั่งสีหน้าของเขาจากความคาดหวังกลายเป็นตกตะลึงแล้วดีใจสุดขีดและทุกครั้งที่โจมตีถึงระดับทองคำขั้นห้าได้จริงๆซูมู่เฉินตะโกนด้วยความตื่นเต้นเสียงเต็มไปด้วยความดีใจที่ระงับไม่อยู่เขาคิดไม่ถึงเลยกิเลนน้อยที่อยู่ในระดับทองแดงขั้นสองทักษะของทหารกิเลนที่แสดงออกจะระเบิดพลังที่น่าทึ่งขนาดนี้ข้ามสองระดับใหญ่ถึงระดับทองคำที่นักฝึกพรสวรรค์ใฝ่ฝันระดับนี่คือหลักฐานที่ดีที่สุดของความแข็งแกร่งของกิเลนต้องรู้ว่าในโลกของพรสวรรค์ทุกการเลื่อนระดับหมายถึงการก้าวกระโดดของพลังและกิเลนน้อยที่อยู่ในระดับต่ำสามารถโจมตีถึงระดับสูงได้นี่มันแทบจะเป็นปาฏิหาริย์เลยยิ่งไปกว่านั้นทักษะของนายพลกิเลนตัวนี้ไม่ใช่แค่การโจมตีแบบครั้งเดียวธรรมดาแต่เป็นความเสียหายต่อเนื่องหลายครั้งนี่ยิ่งเพิ่มความน่าเกรงขามของเขาในสนามรบและประโยชน์ใช้สอยอย่างมากซูมู่เฉินตรวจสอบข้อมูลบนหน้าจออย่างละเอียดพบว่าบนหน้าจอทั้งหมดแสดงข้อมูลทั้งหมดเกือบสิบแปดรายการนั่นหมายความว่าทักษะของนายพลกิเลนในระหว่างการปล่อยสร้างความเสียหายได้มากถึงสิบแปดครั้งในระดับที่แตกต่างกันและการโจมตีแต่ละครั้งสามารถทำลายได้ถึงระดับสุดยอดทองคำชั้นห้าพลังขนาดนี้แม้แต่การป้องกันระดับทองคำหากรับการโจมตีโดยตรงก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนที่หนักหน่วงซูมู่เฉินจะไม่ยินดีอย่างไรได้กระโดดโลดเต้นขณะที่ซูมู่เฉินกำลังจมอยู่ในความสุขเขาก็สังเกตเห็นทันทีว่าสภาพของกิเลนน้อยดูเหมือนจะเหนื่อยล้าดวงตาที่เคยสดใสมีชีวิตชีวาตอนนี้ดูเหนื่อยอ่อนเกล็ดบนตัวก็หมองลงไปมากการใช้ทักษะนี้กินพลังงานสูงจริงๆกลืนขนมและผลไม้มากมายขนาดนั้นพลังวิญญาณที่สะสมไว้ก็เพียงพอแค่ปล่อยได้ครั้งเดียวเท่านั้นกวางมู่เฉินเดินไปหาคิราอิอย่างรวดเร็วหมอบลงลูบหัวมันเบาๆและนำขนมคุณภาพสูงที่เก็บไว้ในช่องว่างผลไม้ออกมาเพื่อให้กิเลนน้อยได้เติมพลังเมื่อรู้สึกได้ว่ารอบตัวมีขนมจำนวนมากที่มันชอบปรากฏขึ้นสภาพที่เคยเหนื่อยล้าของกิเลนน้อยเหมือนถูกฉีดยาเสริมพลังเข้าไปจิตใจกลับมากระปรี้กระเปร่าทันทีดวงตาคล่องแคล่วสว่างไสวขึ้นมาส่งเสียงร้องตื่นเต้นสองสามครั้งจากนั้นก็รีบอ้าปากเล็กๆเริ่มกินอย่างตะกละตะกลามท่าทางตะกละแสดงออกมาอย่างชัดเจนลืมความเหนื่อยล้าจากการใช้ทักษะไปหมดสิ้นเมื่อเห็นกิเลนน้อยเป็นแบบนี้ซูมู่เฉินอดยิ้มไม่ได้พร้อมกันนั้นผ่านการปล่อยทักษะนายพลกิเลนครั้งนี้เขาสังเกตได้อย่างเฉียบแหลมว่าตอนนี้กิเลนน้อยมีปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งในความคาดหวังของเขากิเลนน้อยควรเป็นเหมือนป้อมปืนในฐานะลูกกระสุนพลังของลูกกระสุนนั้นเพียงพอแต่ลูกกระสุนพลังสูงกลับยิงต่อเนื่องไม่ได้นี่คือข้อบกพร่องบนเส้นทางสู่ความสมบูรณ์แบบดังนั้นซูหมู่เฉินจึงตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ออกมาเปิดแอปสีเขียวหาพ่อของเขาพ่อดาวฉายวิญญาณโอเคแน่นอนถ้ามีอะไรที่เจ๋งกว่านี้อุปกรณ์ที่ช่วยฟื้นฟูพลังวิญญาณได้จะยิ่งดีเขาไม่ได้อธิบายอะไรถ่ายรูปกิเลนน้อยที่ดูเหนื่อยล้ากำลังฟื้นฟูพลังวิญญาณและข้อมูลพลังบนจอใหญ่ที่นายพลกิเลนเพิ่งทำแสดงออกมา ส่งไปทั้งหมดพร้อมกันฟังสุลินเมื่อเห็นข้อความและรูปภาพเห็นได้ชัดว่าตกใจกับพลังทักษะอันน่าสะพรึงกลัวของกิเลนน้อยข้อความแสดงว่าได้อ่านอยู่นานกว่าจะตอบกลับให้คนส่งไปให้คุณหลังจากนั้นไม่นานอุปกรณ์ดาวฉายวงแหวนวิญญาณผลที่หนึ่งเพิ่มขึ้นความเร็วในการดูดซับพลังวิญญาณรอบตัวผลที่สองดูดซับพลังดวงดาวจากฟ้าดินอย่างมีสติแปลงเป็นพลังวิญญาณเติมให้อุปกรณ์หมายเหตุอุปกรณ์หนึ่งชิ้นสวมใส่ได้แค่อันเดียวซูหมู่เฉินมองไปที่เจ้าฉีหลินสวมดาวฉายวิญญาณที่คอใบหน้าเผยรอยยิ้มพึงพอใจนี่คือข้อดีของการมีพื้นหลังที่ยอดเยี่ยมเจอปัญหาที่ตัวเองแก้ไม่ได้ชั่วคราวขอความช่วยเหลือจากพ่อเพื่อแก้ปัญหาด้วยการสวมอุปกรณ์แก้ปัญหาพลังวิญญาณไม่เพียงพอของกิเลนน้อยเบื้องต้นในอนาคตเมื่อซูหมู่เฉินพัฒนาระดับขึ้นได้แถบแม่เหล็กที่เหมาะสมให้กิเลนน้อยปัญหานี้ถึงจะถูกกำจัดได้อย่างถาวรสิบนาทีต่อมากิเลนน้อยทั้งตัวเต็มไปด้วยพลังแสงห้าสีที่เคยหมองลงกลับมาสว่างไสวเจิดจ้าอีกครั้งซูหมู่เฉินเห็นสถานการณ์เช่นนี้ดวงตาเต็มไปด้วยความคาดหวังทันทีที่สั่งการกิเลนน้อยเข้าสู่การทดสอบทักษะลูกไฟเพลิงพลังเงินหนึ่งขั้นลูกบอลสายฟ้าพลังเงินสองขั้นหอคอยเพลิงพลังเงินห้าขั้นดาวสี่เสือหน้าผาพลังเงินเจ็ดขั้นแสงสายฟ้าพินาศพลังเงินเจ็ดขั้นเช่นนั้นเวลาผ่านไปในการทดสอบทักษะครั้งแล้วครั้งเล่าผ่านไปอย่างเงียบๆซูหมู่เฉินเริ่มเข้าใจเจ้าฉีหลินมากขึ้นกิเลนน้อยทั่วทั้งตัวสถานการณ์พลังของทักษะที่ใช้ได้ส่วนใหญ่นอกจากทักษะอย่างโจมตีฟองอากาศที่พิเศษเกินไปซึ่งเน้นการควบคุมทำให้สายตาสับสนทักษะเกือบทั้งหมดที่กิเลนน้อยครอบครองล้วนมีพลังระดับเงินโดยเฉพาะทักษะที่ต้องใช้ส่วนต่างๆของร่างกายกิเลนน้อยในการออกแรงพลังยิ่งไม่อาจมองข้ามโดยทั่วไปอยู่เหนือเงินห้าขั้นเช่นเขาใช้หอคอยเพลิงจากสี่กีบทุกครั้งสามารถสร้างการโจมตีสี่ครั้งถึงพลังเงินห้าขั้นได้แม้กระทั่งที่นี่ไม่ใช่เกมไม่มีการทดสอบแบบผลัดกันถ้าอีกฝ่ายไม่ต่อต้านการเหยียบไปต่อเนื่องหลายสิบครั้งไม่ใช่เรื่องใหญ่หรือเช่นไม้เหนียวฟันที่ใช้ฟันแสงสายฟ้าพินาศและการใช้เขายื่นออกปล่อยทักษะชุดหนึ่งพลังยิ่งถึงขั้นเงินเจ็ดขั้นราวกับว่าส่วนของร่างกายเหล่านั้นเป็นตัวเพิ่มพลังทักษะตามธรรมชาติสามารถดึงพลังทักษะออกมาได้เต็มที่และต่างจากก่อนหน้านี้ทักษะนายพลกิเลนที่กินพลังมหาศาลทักษะเหล่านี้ใช้พลังวิญญาณไม่สูงมากตามการทดสอบของซูหมู่เฉินแม้ถอดวงแหวนดาวฉายออกการใช้ทักษะหนึ่งครั้งทำให้พลังวิญญาณในเกล็ดของกิเลนน้อยหมองลงหนึ่งจุดและเกล็ดบนตัวเขามีถึงสามร้อยหกสิบห้าชิ้นแน่นอนว่านี่ยังไม่จบซูหมู่เฉินยังมีความคาดหวังที่ยิ่งใหญ่กว่าในใจเขาขยับริมฝีปากเล็กน้อยออกคำสั่งกิเลนน้อยเขี้ยวไฟระเบิดแสงสายฟ้าพินาศรอยแตกดินฉีกกัดเคลื่อนไหวใช้พร้อมกันพูดจบไม่นานกิเลนน้อยพยักหน้าเบาๆแววตาเผยความจริงจังและตั้งใจระหว่างที่ยิงฟันออกมาเปลวไฟผสานกันสายฟ้าช่วยเติมเต็มธาตุดินรวมตัวจากนั้นกิเลนน้อยพุ่งไปที่แผ่นโลหะอย่างแรงวินาทีนั้นเสียงดังสนั่นราวสายฟ้าฟาดแสงเจิดจ้าบนแผ่นโลหะกระจายไปทั่วซูมู่เฉินมองไปที่หน้าจอข้อมูลหนึ่งเด่นชัดมากทองคำหนึ่งขั้นแน่นอนว่าน่าเสียดายซูมู่เฉินรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเขาแค่ต้องการทดลองดูว่าการปล่อยทักษะเหล่านี้พร้อมกัน จะรบกวนพลังดั้งเดิมของแต่ละทักษะหรือทำให้เกิดผลกระทบหรือไม่เพราะบางครั้งเขี้ยวไฟระเบิดทักษะเรเออร์แฟลชนี้ต้องการการแสดงออกพลังสูงสุดต้องให้ฟันมากขึ้นปกคลุมด้วยพลังธาตุขยายพื้นที่โจมตีดังนั้นบางครั้งการรวมกันปล่อยอาจไม่ดีเท่าการใช้เดี่ยวแต่ผลที่แสดงออกมากลับเกินความคาดหมายของเขาอย่างมากเนื่องจากธาตุหลากหลายถูกปล่อยพร้อมกันในป่าของกิเลนน้อยพวกมันเกิดปฏิกิริยาเคมีแปลกประหลาดต่อกันผสานกันส่งเสริมกันไม่เพียงไม่ลดพลังทักษะแต่กลับทำให้พลังโดยรวมเพิ่มขึ้นอย่างมากทะลุถึงระดับทองคำหนึ่งขั้นต้องรู้ต้องรู้ทักษะที่ใช้พลังวิญญาณค่อนข้างต่ำแบบนี้กิเลนน้อยแม้ใช้ต่อเนื่องนับร้อยครั้งก็ไม่กระทบต่อตัวเองอย่างมีนัยสำคัญนี่ก็หมายความว่ากิเลนน้อยในตอนนี้ตราบใดที่อยู่ภายใต้การบัญชาการที่ยอดเยี่ยมด้วยความหลากหลายของตัวมันเองและการผสมผสานทักษะที่ทรงพลังไม่ธรรมดาลีอันเพียงพอที่จะต่อกรกับอุปกรณ์ระดับทองคำสมกับเป็นกิเลนคุณภาพระดับตำนานโกงเกินไปแล้วซูมู่เฉินไม่สามารถกลั้นลิ้นไว้ได้นักฝึกอุปกรณ์มือใหม่คนหนึ่งที่เพิ่งทำสัญญากับสิ่งมีชีวิตหลักอุปกรณ์ยังไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ก็สามารถครอบครองความสามารถที่ทำให้บรรดานักฝึกอุปกรณ์เงียบที่รู้จักมานานหลายปีซึ่งถึงระดับนักฝึกอุปกรณ์ทองคำรู้สึกถึงภัยคุกคามได้อย่างง่ายดายสถานการณ์แบบนี้หากถูกพูดออกมาจากปากคนอื่นซูมู่เฉินตัวเขาเองคงรู้สึกว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อไม่กล้าเชื่อเลยแต่ตอนนี้ความจริงอยู่ตรงหน้าและเกิดขึ้นใกล้ตัวเขาทำให้เขาไม่อาจไม่เชื่ออย่างไรก็ตามนี่ยังไม่ใช่ขีดจำกัดของการโจมตีธรรมดาของกิเลนน้อยซูมู่เฉินหายใจเข้าลึกฮ่าฮ่าดวงตาเปล่งประกายแสงร้อนแรงไฟในดวงตามอดกลั้นไฟแน่นอนว่าใช้การโจมตีด้วยของเหลวโลหะอย่างชำนาญหลังจากการฝึกฝนอันยาวนานในช่วงนี้ความเข้าใจระหว่างเซียวชิหลินกับซูมู่เฉินได้ลึกซึ้งขึ้นโดยไม่รู้ตัวสำหรับซูมู่เฉินคำสั่งที่สั้นแต่มีความหมายลึกซึ้งเช่นนี้มันยังคงสามารถเข้าใจความหมายที่แน่นอนได้อย่างรวดเร็วรู้ว่าผู้เป็นนายต้องการให้มันใช้ทักษะแบบไหนเห็นได้ชัดว่ากิเลนน้อยเริ่มเคลื่อนไหวทันทีเขามีสมาธิเต็มที่พลังวิญญาณทั่วร่างเริ่มหมุนเวียนอย่างรวดเร็วและรวมตัวกันอย่างรวดเร็วก่อนอื่นพลังวิญญาณธาตุไม้ไหลออกจากร่างมันผสานเข้ากับเปลวไฟที่ลุกโชติช่วงในทันทีเปลวไฟเหมือนได้รับเชื้อเพลิงเพียงพอไฟลุกลามใหญ่ขึ้นอย่างฉับพลันลุกไหม้อย่างรุนแรงยิ่งขึ้นอุณหภูมิร้อนระอุทำให้อากาศรอบข้างเริ่มบิดเบี้ยวต่อมาพลังวิญญาณธาตุลมพัดมาอย่างครึกโครมเหมือนมือที่มองไม่เห็นพัดเปลวไฟที่รุนแรงนั้นอย่างมีพลังภายใต้การเผาไหม้ที่ร้อนจัดของเปลวไฟธาตุโลหะก็ถูกจุดไฟค่อยๆละลายกลายเป็นของเหลวโลหะที่ร้อนระอุไหลไปมาวินาทีถัดมาของเหลวโลหะร้อนนั้นเหมือนลาวาที่ไหลเชี่ยวกรากพุ่งออกไปโดยตรงมุ่งไปยังแผ่นโลหะที่ทำจากโลหะหน่วยความจำไหลทะลักไปในพริบตาร่างทั้งหมดของแผ่นโลหะถูกของเหลวโลหะร้อนนี้ปกคลุมจนหมดของเหลวโลหะไหลและแผ่ขยายไปบนผิวหน้าส่งเสียงฉี่ฉี่ที่แปลกประหลาดออกมาในขณะเดียวกันบนจอใหญ่ในห้องข้อมูลกระโดดขึ้นอย่างบ้าคลั่งเหมือนสายฝนข้อมูลแต่ละรายการโผล่ขึ้นมาต่อเนื่องไม่ขาดสายเงินเก้าขั้นเงินเก้าขั้นเมืองเงินเก้าขั้นเมืองข้อมูลเช่นนี้กระโดดอยู่ประมาณสามวินาทีต่อมาเนื่องจากแผ่นโลหะถูกห่อหุ้มทั้งหมดสายโลหะพิเศษที่เชื่อมต่อกับหน้าจอถูกตัดขาดทั้งหมดบนหน้าจอไม่สามารถแสดงข้อมูลความเสียหายต่อไปได้ ซูมู่เฉินอดไม่ได้ที่จะสูดหายใจเข้าลึก ฮ่าฮ่าใบหน้าเต็มไปด้วยความตกตะลึง ครั้งนี้ก่อนออกคำสั่ง เขาคาดเดาแล้วว่าทักษะนี้จะแข็งแกร่ง แต่ไม่เคยคิดเลยว่าจะแข็งแกร่งถึงระดับที่ทำให้คนตะลึงได้ขนาดนี้ ทักษะประเภทความเสียหายต่อเนื่องแบบครอบคลุม สามร้อยหกสิบ องศา โดยไม่มีจุดบอด ที่จริงก็มีอยู่ไม่น้อย เช่นฝนสายฟ้าขังมังกร